เราพอขาดความรักจิตใจมันจะเริ่มบั่นทอน
เจ้าขาดความรักไอเด็กคนนี้มันขาดในมายืนตรงนี้เนี่ย
มึงน่าจะขาดพ่อขาดแม่หรือเปล่านะ พ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยกูเห็นเดินแต่หัวค่ำแล้วลูกบ้านไหนฮะ มาใคร
นี่ไงมากับพ่อกับแม่เขาเนี่ย
หลานเหรอแม่ลูกเหรอลูกใครอ่ะ มาใคร
อ๋อมา
มากับเจ๊เหรอ
เออ
โอ้มีเด็กมาสามคนเลยเหรอ แล้วแล้วนี่ลูกหลานลูกหรือหลาน หลานอ๋อเหรอมีจากบ้านหรือมีที่นี่
ไอ้ชิบหายต้องมีมาจากบ้านดิหลานบ้านป้ามันมีที่นี่ไงล่ะ
อาจเจอเด็กแถวนี้ถูกชะตาแล้วเป็นหลาน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน
เราต้องทำให้เจ้ามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ทำยังไงครับ
ถ้าฉะนั้นแล้วพวกเจ้าจงฟังคำข้าให้ดี ตั้งแต่นับบัดนี้เป็นต้นไปทุกพวกเจ้าทุกคนจะต้องทำให้เจ้านั้นมีรอยยิ้มให้พระองค์ท่านเสยะเหงื่อออกมาให้เราได้เห็นบ้าง
ใส่อย่ายิ้มก็พอ
เสยะยิ้มออกมาการหัวเราะอันนี้ไม่ยาก คนเราจะหัวเราะได้มึงเห็นไหมแม่คนนี้ไหมพอแม่หัวเราะปั๊บคนอื่นก็หัวเราะตาม
เออ
เป็นเฉกเช่นเดียวกันมึงจะต้องหัวเราะก่อนให้เจ้าเขาหัวเราะได้
จริงเหรอ
กูจะมีเพลงร้องแล้วพวกมึงก็หัวเราะได้เลย
เพลงอะไรอ่ะ
คนยิ้มแล้วแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความสุขสุขให้เต็มอิ่มคนจะอิ่มหัวเราะจบใจจบท่อนนี้เมื่อไหร่พวกมึงหัวเราะทันที
พอหัวเราะเสร็จปุ๊บแม่แม่ก็จะขำและเจ้าก็จะขำตามมันเป็นสูตรสำเร็จ
ไอ้เจ้าขำตามน่ะมีส่วนแต่คนดูกูไม่ค่อยมั่นใจ
โอเค
ฟังกูให้ดีฟังไหมพร้อมหรือยัง
ได้พร้อมครับผม
พร้อมใช่ไหม
ครับ
คนยิ้มแล้วแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความสุขสุขให้เต็มอิ่มเอ้าคนอิ่มหัวเราะจบใจ อะไร มึงหัวเราะอะไรนะฮะ
พี่บอกว่าอะไร
หัวเราะ
ร้องจบปุ๊บ
หัวเราะ
หัวเราะปั๊บ
ถูกต้อง
ไม่กูร้องไห้ได้ไงเนี่ย
มึงรอหัวเราะผิดนะครับผม
หัวเราะยังไงอ่ะ
ต้องหัวเราะเป็นจังหวะจากโคน
ได้เลย
มาที่โทนเถงถึง
ได้หัวเราะเป็นจังหวะให้ดู
ให้เป็นจังหวะ
ร้องมา
คนที่เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความสุขสุขให้เต็มอิ่มเอ้าคนอิ่มหัวเราะจบใจฮะ สนุกอยู่คนเดียวเลยเนี่ย สนุกอะไร
ก็พี่บอกหัวเราะเป็นจังหวะครับ
คุณนี่คุณจะทำอะไรแบบนะครับผม
จังหวะธรณีกันแสงอะไรเงี้ยนะฮะ
คุณต้องฟังกับผมครับผม
ฟังอะไรครับ
ต่อไปที่หัวเราะแบบผมตามแบบเจ้าของผมที่ผมได้เด็ดแต่งมาแล้ว
ได้สิครับคุณลองบอกมาที่หัวเราะยังไง
ฟังผมที่ดีนะครับ
ครับผม
หัวเราะแบบนี้เลยฮ่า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 ลองสิครับสามสี่ ดีมากมูทำมาดีมากแล้วทำมาดีที่สุดแล้วนะผมฟังดีนะครับผมตอนนี้เป็นหัวเราะแบบนี้ดีกว่าดูไหม
ครับผม ครับ
จังหวะดูครับผมสามสี่ แบบนี้มันน้อยมาผู้เหยียดครับต่อจากนี้ผมที่คุณหัวเราะพร้อมเติมอีก
ครับผม ครับไงครับ
ให้พร้อมมากขึ้นอีก
ได้ครับ
โอ้ยกูเหนื่อยคนที่นี่ว่ะ ขำยากขำเย็น
ขำโอ้ขำอยู่
คุยกับตัดพอดิของจอดิ
จบจากงานนี้คุณต้องซื้อหัวมอนเป็นพระเอกไอ้เหี้ย ขำยากจริงๆไปเครียดอะไรกันมา เครียดจะอยู่บ้านไม่นานมาดูลิเก เอาฟัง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 
ทำอยู่
หน้าบัดนี้มันต้องไปผมหัวเราะเป็นจังหวะจากโคน
ได้สิครับ
ดูนะครับหัวเราะแบบนี้
ครับ ฮ่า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 
เพิ่มเติมเข้าไปให้มันข มากขึ้น
ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อน
มึงขำประชดกู มึงประชดกู
เด็กมันขำ
มึงขำเสแสร้ง คนอื่นไม่ขำไงแต่มึงขำไง
เด็กมันขำ
มึงไม่ได้ขำจริง มุกพวกนี้มันเป็นมุกแบบระดับสูงมึงไม่ขำหรอก นี่กูแบบเอามุกที่แบบว่าคนดูแบบไปเล่นกันคือแบบขำกันเกือบตาย เด็กกันเองไม่รู้เรื่องเองอย่ามาขำเสแสร้งแกล้งกับข้า ไอ้ฮานี่เด็กนี่แล้วกันนะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก่อนนะ
อ้าวเดี๋ยวนะฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่
กูเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
เป็นไง
ฮีฮีฮีฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่
มึงต้องเปลี่ยนฮีอยู่ข้างล่าง
พี่อยู่ข้างบน
ฮีอยู่ข้างล่าง
พี่อยู่ข้างบน
แม่ครับฮีอยู่ข้างล่างบน
อยู่ข้างบน
แม่ยังไม่บอกอยู่ข้างล่างเลย
อยู่ข้างบน
แม่เขาบอกอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยก็มาคืนเมียกูอยู่ข้างบน
โอ้
พวกท่านชอบมุกอัปรีแบบ ทำไมท่านไม่บอกผม ผมเนี่ยกัดขลามากกว่าท่านคิดไว้เยอะ ถึงแม้ว่าผมจะแต่งตัวดีอัปรีเท่าไหร่เฮ้ยเจ้ายิ้มจ้อย เฮ้ยเจ้ายิ้มแล้วเอายิ้มยิ้มยิ้ม
เอามามาดิ
เดี๋ยวไม่นะฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่ฮ่าฮ่าฮ่าพี่พี่พี่ฮ่าพี่ฮ่าพี่ฮ่าพี่พี่
อ่า
ได้ไหม
ได้ครับ
คนนี้เรื่องแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มเรื่องความทุกข์ผมให้เต็มอิ่มผลอิ่มหัวเราะทำยังยังยังคุณเต้นอยู่ อย่าลนลานนะครับคุณความผิดนะฮะคนนี้เรื่องแก่
ประชดอีกแล้ว
กูเต้นมันไม่มีหาตรงไหนหรอก
มันไม่ชดมันมีเลย
มึงนะเอาใจกูมากเกินไป ไอเด็กคนนี้เดี๋ยวก่อนนะจับยิงหลุด คนยิ้มเรื่องแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มหรือความทุกข์ผมให้แต่อิ่มเอ้าคนไม่อิ่มหัวร้อนชอบใจไหม สุดยอดทีละคนเลย
ได้ครับฮ่าฮ่า
คนยิ้ม อย่าเพิ่งครับผมคนยิ้มเรื่องแก่ยากคุณทำแล้วกูยังไม่ได้เลยเลย
อย่าเก่งกับเด็กอยู่
คนยิ้มเรื่องแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มหรือความทุกข์ผมให้แต่อิ่มเอ้าคนอิ่มหัวร้อนชอบใจเอ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าฮี
เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฮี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 
เฮ้ย สุดยอดจับมือทีสุดยอดแบบ
มือข้างบน
นั่นมือเหรอ ท่านชอบมุกประเภทนี้ ที่หลังเขียน เอส เอ็ม เอส หรือว่าส่งอะไรมาก็ได้ครับเราจะจัดสรรให้นะฮะ ได้ไหม
ได้ครับ
แบบนี้เลย
ฮ่า
เฮ้ย
ฮ่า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 
เฮ้ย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  ยัง ดูไม้ด้วยคนนี้เรื่องแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มหรือความทุกข์ให้เธอกินเอ้าหนอิ่มหัวร้อนชอบใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย
นี่ นี่นี่ฮ่าฮ่า
ตอนสองกับห้าก่อน
มันแล้วแต่กูต้องดูไหมกู
แล้วไม่ห้าก่อนอ่ะ
ไม่ต้องพูด กูปากเลย กูยิ่งมึงยินอยู่นะ
กูที่แล้วมึงเนี่ย
กูยิงคนดูเลย คนยิ้มเรื่องแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มหรือความทุกข์ให้เธอกินเอ้าหนอิ่มหัวร้อนชอบใจเอ้า โอ้ ห้าแล้ว
เมื่อกี้บอกให้หุบปากไว้อ่ะ
หุบปากตอนระหว่างกูพูดมึงไม่ต้องพูดแต่พอกูร้องเพลงปั๊บมึงต้องพูดปั๊บเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ยเอาดิ
เข้าใจครับ ห้าห้าห้า
คนที่เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เต็มอิ่มเข้าคนอิ่มหัวเราะจบใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮิ
สุดยอดนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ธรรมดาจับมือทีเฮ้ย โอเคพร้อมนะครับสองก่อนไหม
เราไม่ได้
เฮ้ย
ฮ่า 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 ฮิ ฮิ ฮิ
เฮ้ยนี่ไม่ฮีเล็กจังวะ
เอาไอ้ฮะ
มันฮีแปลกๆอ่ะ
เสียงมันเล็ก
เสียงเล็กไงเสียงเล็ก
มันไปตามโทนเสียง
อ๋อเหรอ
เออเมียมึงลองไปพูดดิยี่ใหญ่เลย เนี่ยนี่นี่เสียงมันเล็กไงนี่เลยเนี่ย
ใช่มึงผิดแล้วเมียกูไม่ได้ฮีใหญ่
เออ เมียมึงยี่อะไร
ฮีหย่อน เฮ้ยท่านชอบมุกแบบนี้เหรอฮะ ไอ้มุกไอ้มุกอย่างเงี้ยนะสองแง่สองแง่ ผมจะอยากให้ท่านทั้งคืนเลยทีเดียว ท่านคอยจับตาดูผมให้ดีผมจับไม้เมื่อไหร่ท่านจะได้คืนเคยกันทีเดียวครับผม เพียงขอให้ผมรู้ว่าท่านชอบมาแบบนี้ ผมเมื่อหัวค่ำเนี่ยผมยังจับทางท่านอยู่นะ ผมรอฉากนี้ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ท่านจะขำตรงไหนอ่านะผมรู้แล้วท่านชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ อยากได้ครับผมอ่าโอเคพร้อมยัง เฮ้ย
ฮ่า ฮ่าฮิ
พร้อมคนที่เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มหรือความสุขสุขให้เต็มอิ่มเข้าผลอิ่มหัวรอดจับกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิ
นะ กูจะห้าจะฮีต้องดูไม้ด้วยมึงเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหม
อะไรครับ
เนี่ย
ฮิ
เนี่ย
ฮิ
เนี่ย
ฮิ
เนี่ยฮีมึงน่ารักมาก ท่านก็ชอบอะไรที่น่ารัก คนที่เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มหรือความลุกผมให้เต็มอิ่มเข้าผลอิ่มหัวรอดจับใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮ่าฮ่าฮิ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 
สุดยอดไปยี่เล็กไปยืนรอตรงนู้น ไปไหนล่ะไปไหนมึงอยู่ตรงนี้มึงนี่ตัวสำคัญเลย มึงทำให้เจ้ายิ้มไม่ได้เข้าใจไหม เราเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่โอเคป่ะอืมแล้วเนี่ยห้า ห้า ห้า น่าจะฮิประมาณสิบห้า
ทำไมนะ
ฮิหนีบจังเลย ไม่ใช้ได้เลยแต่ขอให้ดังกว่านี้หน่อยแล้วเนี่ยห้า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  กระโถนไหมล่ะ เหมือนอะไรติดคอได้นะคนที่เรื่องแก่ยากเอ้ยเนี่ยตกใจหมดกูตกใจมึงเนี่ยอยู่ๆยกแขนยกขาเป็นอะไรอ่ะ มึงทำอะไร
เต้น
อ๋อเต้นเหรอคนนี้เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เธอกินอดอิ่มหัวเราะสมใจฮ่าฮ่าฮ่ากูเกาหัว กูยังไม่ได้ไปคนที่เรื่องแก่ยากอย่าแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เธอกินเอ้าอดอิ่มหัวเราะสมใจฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอด พระองค์ท่านเล่นด้วยพี่เจ้าค่ะ
เฮ้ยห่างเลยพี่เจ้าพี่เจ้าไปไป
เล่นไหนมาเลย โอ้ยพระองค์
ไอ้หนูไอ้คนบ้ากูหนูหัวขาดไอ้นายไป
ไปแล้ว
อยากเล่น
พระองค์ท่านเดี๋ยวจะเล่นแบบเมื่อกี้นะฮ่าฮ่าฮ่า นี่นี่ดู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 
คิดว่าเป็นเพื่อนเล่นเหมือนไงนะ
อ่าเนี่ย
อย่าอยากเล่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป
ดูดิฮ่าฮ่าฮ่า
บอกให้มึงไปให้พ้นหน้ากู
แต่ว่าเติมด้วยของพระองค์ท่านต้องเติมด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิฮิฮิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูไม่ฮิฮิฮิ
ฮ่าฮ่าฮ่าแฮ่แฮ่
ฮิฮิ
แน่
เฮ้ย
เติมให้ผมไง
กูไม่เป็นยาอ่อนเหมือนพวกมึงนะ
เอาเอานะคนนี้เรื่องใหญ่
กูบอกให้ไปไง
แต่ก็อย่างนี้แบบลืมความรู้ผมให้จะมีคนรีบรัวเราจับใจไป
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าแฮ่แฮ่
เฮ้ย คนนี้เรื่องใหญ่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เธอกินอดอิ่มหัวเราะจับใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าแฮ่แฮ่
เฮ้ย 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 คนนี้เรื่องใหญ่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เธอกินอดอิ่มหัวเราะจับใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเลย
ใจเย็น เอาตัวตัวลาพุทธค่ะให้อินทร์กลับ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 
หยุดนั่นไอ้ไทยทอนอยู่นี่ก่อน อยู่นี่
มีอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นายขโมย กลับไปมึง
เอาละ ในฐานะที่มึงสองคน เป็นพี่ของอีราวดี
พระเจ้าค่ะ
มึงรู้ใช่ไหม สิ่งที่กูเป็นแบบนี้เพราะอะไร ทหาร เบิกตัวแม่นมมันดา มาขึ้นเฝ้ากูเดี๋ยวนี้
เรียกแม่
โฆษณาภารับบทบาทเป็นแม่นม